ตักบ้าเงิน ตักบ้ากิเลส ตักบ้าซื้อรถ ตักบ้า ตักบ้าการเก็บอสังหา ตักบ้ากระเป๋าไปละสิบล้าน ตักไม่หมด passion ในตัวเอง ตักบ้าเงิน เพราะถ้าไม่มีเงินก็ทำอะไรไม่ได้ในชีวิต แล้วไม่แม่งไม่มีอะไรในกระเป๋าอะคิดว่ายังจะมีคนอยากคบไหมล่ะ เรื่องจริงค่ะ ขอตังค์ทำเล็บหน่อยค่ะ เห็นไหมเล็บเมียสวยมาก ขอตังค์ซื้อต่างหูหน่อยค่ะ เมื่อกี้แบบต่างหูมันน้อยช่วงนี้อะแบบคือเนี่ยต่างหูน้อยเห็นไหม ขออีกปึกหนึ่งนะ
สุดท้ายแล้วนะ
ครับ ขอกำลังช้อปปิ้งหน่อยนะที่รักนะ
เดือนนี้พอแล้วนะ
ราคาก็ไม่แรงใบแค่ละล้านห้าถึงสองล้านบาทเท่านั้นนะคะ อย่างใบนี้สองล้านสองแสนบาทนะคะ นี่ใบนี้คือแบบต้องนำเสนอ เพราะว่าเงินนี่แหละ ที่มันทำให้ครอบครัวสบาย ที่ทำให้ซื้อบ้านเงินสดให้แม่ได้ ที่ทำให้เลี้ยงลูกน้อง จ่ายเงินเดือนลูกน้องเดือนละสามถึงสี่แสนบาท เดือนนี้โรโบทีลูกน้องเกือบหกแสน ตักบ้าเงินไง พอตักบ้าเงินต้องทำไง บ้าเงินแล้วบ้าอย่างอื่นได้ไหม ไม่ได้ บ้าเงินแล้วต้องทำงานอย่างบ้าคลั่ง เพื่อจะได้ผลตอบแทนของงาน และแปรเปลี่ยนจากงานมาเป็นตัวเลขในกระเป๋า ในนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่มีใครบ้าเงินเนาะ เพราะถ้าไม่มีเงินก็ทำอะไรไม่ได้ในชีวิต แม้แต่จะกินอะไรสักอย่างมันก็ต้องใช้เงินเลย ไม่มีเงินก็ไม่มีใครอยากคบ ไม่มีเงินก็ไม่ไม่มีอะไร เพราะมีเงินไงมันถึงมีอะไร ถูกต้องไหมล่ะคะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเงินเหนือทุกอย่างในชีวิต เงินคือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยดูมีค่า เพราะสังคมเปลือกภายนอกก็วัดคนที่ตัวเงิน